ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะครับจากช่อง D Auto Group นะครับกับรถคันใหม่นะครับ MG5 ตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ M2 นะครับสาขาวารินชำราบอุบลราชธานีนะครับ ข้างๆผมนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงเอ่ยนะฮะคุณพี่ที่ปรึกษาการขายชื่อพี่อะไรนะพี่
ค่ะเรียกง่ายๆก็คุณเล็กก็ได้ค่ะเรียกเล็กค่ะ
อ๋ออ่ะพี่เล็กนะครับ อันนี้พี่เล็กนะฮะเป็นที่ปรึกษาการขายของสาขาเลยนะฮะว่าง่าย ๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสินค้าตัวใหม่เลยนะฮะอยู่ตรงหน้าผมนี่นะฮะสวยไหมเอ่ย กระจังหน้าผมบอกเลยนะ ตัวเนี้ยเหมือนมาเซราตินะฮะตัวนี้ลองไปดูได้นะครับ เดี๋ยวในเรื่องของราคาเริ่มต้นก่อน ได้ข่าวว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเรามีการเปิดตัวไปแล้วนะครับมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
3 รุ่น
ที่ราคาตัวเริ่มต้นนะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะคะส่วนตัวรองท็อปนะคะก็คือตัว D นะคะจะเป็นราคา 599,000 บาทแล้วก็ตัวท็อปจะราคาอยู่ที่ 689,000 บาท
อ่าฮะแต่ตัวข้างๆเรานี่นะฮะเป็นตัวอะไรเอ่ยตัวท็อปใช่ไหม
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวท็อปเนี่ยมีทั้งหมดกี่สีครับพี่เล็กครับ
ตัวท็อปตัวนี้เราขายอยู่ที่ทั้งหมด5สีนะคะคือจะมีสีขาวสีดำสีเทาแล้วก็รวมถึงสีแดงแล้วก็สีเหลืองด้วย
เดี๋ยวไงเรามาเริ่มรีวิวเลยว่าสเปคของตัวท็อปเนี่ย MG5 นะฮะผมกับพี่เล็กนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวด้วยกัน
จะได้เลยค่ะเริ่มจากกระจังหน้าของเรานะคะกระจังหน้าของเราได้รับแรงบันดาลใจออกแบบเป็น3D นะคะ 3D Digital Burning Grille นะคะซึ่งออกแบบเป็นเส้นคาดให้ดูสวยงามตัวนี้จะเป็นสีดำ black นะคะดำ black ดำเงาเงานะคะตัวเริ่มต้นเลยจะได้ไฟ LED projector นะคะส่วนไฟ Daytime Running Light ตัวนี้จะได้เฉพาะตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะคะ
อ่าฮะอย่างที่บอกเนอะตัวรองท็อปกับตัวท็อปถึงได้
ค่ะ
daylight
ใช่
นะฮะแต่ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตั้งแต่ทุกรุ่นย่อยนะฮะ
ใช่แล้วก็ได้ไฟเปิดปิดอัตโนมัติตั้งแต่ตัวเริ่มต้นด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ใช่แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันใหม่มากนะฮะด้วยการที่เขาเป็น all new นะฮะด้วยการที่เป็น all new all new เนี่ยคือใหม่หมดทั้งคันนะคือจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยคำว่า all new นะฮะของรถยนต์ตัวเนี้ยนะฮะมันจะมีในเรื่องของ aerodynamic นะครับในเรื่องของการขับไปเร็วๆเนี่ยคือมีช่องระบายอากาศด้วยนะครับลดแรงเสียดทานนะครับตัวนี้ในเรื่องของตัวแม็กนะฮะว่าตัวนี้ตัวท็อปเราได้แม็กขนาดไซส์อะไรเอ่ย
ไซส์จะเป็นไซส์ขนาด 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นไซส์ 17 นิ้วนะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากใบพัดนะคะแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปจะเป็นไซส์
อือหือ
16 นิ้วเป็นแม็กอัลลอยเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคนละลายจากตัวนี้
อ่าฮะ
ส่วนตัวเริ่มต้นจะเป็นแม็ก16 นิ้วเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นแม็กกระทะนะคะ
อือหือคือถ้าดูผมบอกก่อนว่าเนี่ยคือคนที่อยู่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะคือผมบอกว่า body เขาเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ eco car แล้วหรือว่า B แล้วก็คือพวก eco car หรือว่าเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยจะเป็น B segment เนาะแต่ตัวเนี้ย body เขาอะมันจะเป็น C แล้ว นะฮะมันจะเป็น C segment แล้วในเรื่องของตัวขนาดยางเนี่ยเขาให้มาเนี่ย นะฮะเป็นตัว Maxxis หน้ายางก็คือ 215 50 17 ผมบอกเลยว่าตอนนี้ในตลาด Eco Car B segment ไม่มีไซส์นี้นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีไซส์นี้เพราะว่าไซส์เนี่ยมันจะให้ไปทาง C segment แล้วนะฮะก็จะเป็นพวก Civic Altis นะฮะเพราะว่าถ้าเป็น B segment เนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่ประมาณ 185 60 15ซะส่วนใหญ่นะฮะก็ถือว่าเป็นวงการใหม่เลยว่าง่ายๆว่าให้มาขนาด 17 ในราคานี้เนาะ
ค่ะและพิเศษเฉพาะตัวท็อปด้วยค่ะ
นะครับ
ตัวนี้จะได้ ระบบเช็คลมยางอัตโนมัติด้วย
อ๋อระบบเช็คลมยางอัตโนมัติอ๋อโอเคฮะได้ข่าวว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบดิสเบรกแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับหน้าดิสหลังดิสนะฮะในราคานี้เลย689ผมบอกเลยนะคุ้มนะฮะคุ้มมากนะฮะตัวด้านข้างตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างเอ่ยนะครับ
ตัวด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น กระจกปรับตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะตั้งแต่ตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศา เฉพาะตัวท็อปเลยค่ะ แต่ถ้าจะเป็นตัวรองท็อปจะเป็นกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ให้
อ๋อกล้องหลังเซ็นเซอร์นะครับว่าง่ายๆว่าลูกค้าจ่ายยังไม่ถึง
ใช่ค่ะ
700,000 นะฮะ 10,000 บาทมีทอนเนาะได้กล้อง 360 องศาแล้วบวกกับ LED นะฮะ
ใช่
ข้างด้านข้างด้วยนะฮะเนี่ยอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ เขาไม่ได้มาเล่นๆเนาะเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนตัวแรงเสียดทานลมเนาะตรงเนี้ย มันมาให้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าทำแบบ ทำขอไปทีเนาะต้องบอกก่อนว่าตั้งใจทำอันนี้นะฮะอีกอย่างนึงที่ผมชอบก็คือผมบอกเลยว่าถ้าเป็นรถ B segment ยังไม่มีเจ้าไหนที่ทำแนวแบบออกแนวคูเป้นะคูปนะเขาเรียกว่าคูปแล้วกันตัวนี้จะไม่มีช่องตรงนี้จะไม่มี นะครับแต่ตัวเนี้ยมีมาให้แล้ว
ใช่
นะครับ
และขอบกระจกตัวนี้เป็นโครเมียมด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันไฟเนี่ยที่ให้มาเนี่ยคือตัวนี้เป็นไฟ LED แล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยด้วย
นะครับ นะฮะสังเกตเลยว่า LED เนี่ยให้ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมพวก LED เนี่ยส่วนใหญ่ก็
ใช่ค่ะ
ให้มาถ้าทรงนี้เนาะก็จะเป็นพวกเบนซ์ นะฮะ Mercedes อะไรเงี้ยเขาจะให้มาเป็นแนวนี้อยู่แล้วนะครับ
สังเกตง่ายๆก็คือตัวนี้มันจะออกแบบเป็นเหมือนได้รับแรงบันดาลใจจากกรงเล็บของเสือดาวคือตัวนี้สามแฉก
อันนี้ก็มีให้ ฮะ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมดูนิดนึงว่าตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ท่อนะมันเป็นท่อหลอก
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่ทอเป็นตัว
คือท่อเขาอยู่ข้างล่างนี้
ใช่
นะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างล่างนี้แหละ นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เซ็นเซอร์มีกี่จุดเอ่ยครับพี่
เซ็นเซอร์มีทั้งหมด3จุดค่ะ
เซ็นเซอร์มีทั้งหมด3จุดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะฮะจุดหนึ่งที่ผมสังเกตถึงความแตกต่างเนาะก็จะเป็นตัวนี้ตัวข้อ นะฮะ คือเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าโตโยต้าพวกแบรนด์หลักๆเนอะจะไม่ได้ให้ตรงนี้มาจะเป็นพวกอัลติสในพวกของตัว C segment ขึ้นไปตัวเนี้ยจะให้มา ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ก็คือทำมาดีจะมาสู้กับทางเจ้าตลาดเนาะ นะครับในส่วนของตัวข้างในนะฮะ ดูกว้างขวางอันเนี้ยผม อ่ะเนี่ยผมเดาว่าแถม นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชุดปะลมยาง
ปัดฉุกเฉิน
นะครับชุดปะลมยางฉุกเฉินอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ชอบชุดปะลมยาง เวลาทำจริงอ่ะในของจริงอ่ะมันเลอะเทอะนะฮะสมมุติทำจริงแล้วไม่ชอบดึงทิ้งฮะเปลี่ยนใหม่ได้ไปซื้อเป็นล้อสำรอง ผมว่ามีประโยชน์กว่าเยอะนะฮะอันนี้คือแชร์ในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงนะฮะตรงนี้ใช้แล้วมันยุ่งยากนิดนึงนะครับผม โอเคครับมาดูในส่วนของตัวภายในเนาะอย่างแรกที่บอกเลยว่า ดีมากก็คือตัวนี้ นะฮะก็คือ ตัวท็อปให้มาละเป็นในเรื่องของเบาะไฟฟ้านะฮะนะครับในส่วนของแผงพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยนี่ก็พอใช้ได้นะผมบอกเลยกับราคาเนี่ยกับฟังก์ชันการใช้งานนะฮะแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะฮะในเรื่องของในการเลื่อนของฟังก์ชันต่างๆนะฮะตรงนี้ผมเดาว่ามันจะมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันในเรื่องของ อัตราการบริโภคนะฮะในเรื่องของตัววัดลมยางนะฮะต่างๆตรงนี้มันจะมีบอกปริมาตรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของหน้าจอนะฮะหน้าจอเนี่ย ให้มาที่ผมเช็คนะเขาบอกให้มาตั้งแต่รุ่นย่อยเลย
ใช่ค่ะ
เป็นขนาด10 นิ้วนะฮะ10 นิ้วนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงก่อนเนาะนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ดูตรงหน้าจอนิดนึงว่ามันล้ำไหม
ได้
นะฮะ นะครับ ให้เป็นจอดิจิตอลมาแล้วนะครับเป็น TFT จอดิจิตอลมาแล้วนะฮะตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยตรงนี้เป็น touch screen หมดแล้วเนาะ
touch screen แล้วค่ะ
นะครับพี่เล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้มี option อะไรมั่งเดี๋ยวพี่เล็กลองอธิบายให้นิดนึง
option ตัวนี้ถ้าในส่วนของตัวนี้ก็คือเราสามารถดูnavigation ได้ก็คือสามารถ search หาแหล่งข้อมูลเช่นร้านอาหารอะไรพวกนี้ได้ ตัวนี้มันจะอยู่ในระบบของ i-SMART
อ่าฮะ
นะคะ ระบบ i-SMART ตัวนี้เล็กขอบอกอย่างนี้แล้วกันว่าคือระบบ i-SMART มันสามารถทำงานได้ 3 ระบบก็คือ 1 สามารถสั่งการผ่านทางหน้าจอนะคะ
อ่าฮะ
10 นิ้วของเรานั่นคือ touch screen หรือเราจะสามารถสั่งการด้วยระบบคำสั่งเสียง
อ่าฮะ
ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถสั่งการผ่านระบบมือถือ
อือฮึอ๋อครับ
คือค่ะใช่ก็คือตอนนี้พิเศษอย่างหนึ่งเลยคือตอนนี้
อืม
สั่งการผ่านระบบมือถือเรามีระบบกุญแจดิจิตอลให้ด้วย ซึ่งสามารถแชร์ได้ทั้งหมด
อ่าฮะ
2 เบอร์ด้วยกันนะคะ
อ่าฮะก็คือแชร์ในระบบดิจิตอลเนาะแต่ผมต้องเน้นนะเฉพาะตัวท็อปนะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นตัวรองนะฮะตัวเป็น C กับ D เนี่ยตัวนี้ไม่มีให้นะคือ iSmart เนี่ยจะให้เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับต้องอะไรนะ
ใช่
Hello MG ใช่ไหม
ต้อง Hello MG กันค่ะ
Hello MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
MG เปิดซันรูฟ
อะไรคะ
เปิดซันรูฟ
เปิดซันรูฟ
ฉันขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว
คุณสามารถกด
accent อาจจะไม่ดี
พูดเพื่อลองใหม่อีกครั้ง
ครับนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูตรงอื่นก่อนนะฮะก็คือในส่วนคอนโซลเนี่ยตัวเนี้ยต้องบอกว่าคอนโซลเนี่ย พอแล้วลูก
ฉันขอโทษ
คือ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
อาจจะก็คือข้างหน้า
คุณสามารถกดปุ่มพูดเพื่อลองใหม่อีกครั้ง
อาจจะก็คือข้างหน้าเนี่ยจริงๆอ่ะบางค่ายเนี่ยให้ soft touch เนอะแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นพลาสติกหล่อขึ้นมานะครับแต่ถ้าถามว่าพลาสติกหล่อขึ้นมากับราคาเนี้ยคือมันรับได้นะในความที่ผมคือรับได้คือทุกทีให้เป็น soft touch ให้เป็นอะไรอย่างนี้มาเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะเล่นลาย เหมือนคริสตัลเลยนะครับ ดูดีนะฮะดูดีเหมือนใส่ใจในการออกแบบนะฮะตัวนี้
ดีไซน์เป็น 3D Diamond
เป็นตัว 3D Diamond เนอะตัวเนี้ยผมบอกเลยเนี่ยแผงกดอย่างเงี้ย ถ้าดูบนรถญี่ปุ่นนะอย่างแรกนะผมนึกถึงไอตัวV-Cross เนอะอย่างเงี้ยมีมาให้แล้วถ้าเป็นรถยุโรปก็จะเป็นแบบว่าพวกเบนซ์พวกอะไรอย่างงี้ละอันตัวนี้จะมีมาให้แบบกดแนวนี้เลยคือสไตล์การ ออกแบบเขาค่อนข้าง อิงกับยุโรปนะฮะตรงนี้ที่ต้องบอกเนาะนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะฮะ ให้เบรกไฟฟ้าแล้วนะ
ตอนนี้เบรกไฟฟ้ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะพร้อมทั้งออโต้โฮด้วย
มีตั้งแต่เริ่มต้น ออโต้โฮเนี่ยฮะมีตรงนี้มีมาให้นะผมดูว่าเฮ้ยใช้ได้นะครับในส่วนของตัว
ใช่
Entertainment ระบบ Entertainment ก็มีมาให้ USB ตรงนี้มีกี่จุดเอ่ย2จุด
มีทั้งหมดทั้งด้านหน้า2จุดค่ะแล้วก็ด้านหลังอีก1จุด
อ๋อด้านหลังอีก1 จุด
ค่ะแล้วก็จะมีข้างบนตรงนี้อีก1จุดรวมทั้งหมดเป็น4จุด
ฮะตัวนี้มี power outlet ให้ด้วยนะตรงนี้มี
ใช่
power outlet สมมุติคุณชาร์จไม่พอเนี่ยได้นะเห็นเขาบอกว่าตรงนี้คือทำมาให้
ตรงนี้เป็นใช่เพื่อสำหรับ fast charge ในกรณีตรงนี้ต้องซื้อเพิ่มเติม
ใช่ตัวนี้คือสมมติในกรณีสมัยนี้คือมี
ใช่
Wi-Fi นะฮะเราสามารถ มาต่อตรงนี้ได้ วางมือถือเราได้เลยค่อนข้างสะดวกสบายครบครันเลยนะฮะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยตัวเนี้ยให้ถุงลมมากี่ลูกนะฮะพี่เล็ก
ให้ส่งมาทั้งหมด6จุดค่ะ
6จุดนะ
จะเป็น2คู่หน้าแล้วก็ด้านข้างด้านหน้าแล้วก็รวมถึงม่านนิรภัยด้านข้างทั้งสองฝั่ง
นะ6จุดนะ ตัวรองท็อป
ตอนลองทำได้
ก็ลดหลั่นลงไป
ใช่ค่ะ4จุด
4นะครับตัวต่ำก็คือตัว D เนาะก็คือจะให้มา2ตัวนั้นจะให้2นะครับตัวนี้โอเคคือผมดูแล้วมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับตอนนี้คือที่เนี่ยคือผมมาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี test drive เดี๋ยววันหลังมี test drive เดี๋ยวผมจะมาลอง test drive อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าเป็นยังไงมั่งโอเคครับ
ด้วยการคำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะตัวนี้เราสามารถสั่งการด้วยการบอกว่า Hello MG หรือไม่จะสามารถที่กดที่จากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเล็กจะลองกดจากปุ่มตรงนี้แล้วลองสั่งการดูนะคะโดยการเปิดซันรูฟเนาะ
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ ตัวนี้เดี๋ยวจะสั่งปิดอีกทีหนึ่งนะ
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ หรือถ้าเราจะไม่สั่งการด้วยคำสั่งเสียงเราสามารถเปิดจากตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะก็คือกดดันขึ้นค่ะ แล้วก็กดดันลง ปุ่มตรงนี้จะสามารถเปิดได้เฉพาะตัวซันรูฟนะคะส่วนม่านตัวนี้เราใช้มือนะคะในการดึง ค่ะ
ต่อกันที่ส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังต้องบอกว่า เบาะนะฮะตรงนี้เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับตัวนี้แต่ละสีเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนาะ สมมติคุณเลือกสีขาวคุณก็จะได้อีกแบบหนึ่ง สีเหลืองภายในคุณก็จะอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ต้องมาดูกันว่าตรงไหนเป็นยังไงนะฮะข้างหลังที่ผมเห็นเลยตรงนี้คือให้เป็น USB มาแล้วตรงนี้ นะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ ตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าในเทียบของกลุ่มของ Eco Car เนาะหรือว่าพวก B segment เนี่ยตัวนี้จะพับเบาะไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยคือเราพับได้เลยนะทั้งแผงเลย อ่ะกดมาปุ๊บนะฮะ นี่เปิดมาดูห้องสัมภาระได้เลยนะฮะตรงนี้จะเป็นอย่างนี้อันนี้ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะฮะเป็นอีกออปชันหนึ่งของ MG ที่ใส่ใจลูกค้ามากเลยตรงนี้นะฮะถ้าถาม ก็ ใช้ได้อยู่นะ นะฮะคือแต่อันนี้ถ้าพูดกันจริงๆนะถ้าสมมติว่าคุณไปนั่ง Altis กับ Civic เนี่ย ผมว่า เหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงแต่อันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะในราคาเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะมาดูในส่วนของด้านข้างนะฮะด้านข้างก็จะเป็นสีนะฮะตัดกันสีแดงเลือดหมูนะฮะกับสีขาว ให้ลุคความเป็นพรีเมียม สปอร์ตมากขึ้นนะฮะตัวนี้อ่ะฮะมาส่วนช่วงท้ายรายการละผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ที่เรา present ไปนี้ค่อนข้างราคาคุ้มค่าเนาะ CDX นะตัวนี้จำไว้เลยก็คือราคา559นะครับ599 แล้วก็ตัวท็อป689เนาะที่คุณได้นี้คือคุณจะได้เป็นตัวนี้เลยนะฮะตัวต่ำสุดนะฮะรุ่นย่อยหน้าตาแบบนี้เลยต่างกันเพียงออปชันในบางอย่างเท่านั้นตัวของท้ายคลิปนี้ผมอยากจะให้พี่เล็กฝาก อะไรนิดนึงเกี่ยวกับท่านผู้ชมที่ติดตามนะฮะว่าสามารถ test drive ได้ที่ไหนถ้าจะมาอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยวฝากพี่เล็กนิดนึงนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาทดลองขับนะคะตอนนี้ลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG M2 Motorsport นะคะสาขาวารินนะคะเยื้องๆกับหมู่บ้านสารินบ้านจันทร์นะคะหรือว่าจะสอบถามมาโดยตรงกับทางเล็กได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 9610974 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่เพจของเล็กเองก็ได้เลยนะคะ ก็คือรถ MG หรู by เซลเล็กซี่นะคะ
ครับผมครับ
ก็คือเรา search เข้ามาใน Google ได้เลยแล้วก็เจอค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยว contact เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ด้านล่างสำหรับท่านผู้ชมที่ผมบอกไปแล้วนะอย่าลืมนะฮะมา test drive นะฮะรถทุกคันทุกยี่ห้อผมบอกเลยว่าดีหมดนะฮะจุดดีจุดด้อยอันนี้ทางท่านผู้ชมก็ต้องไปใช้วิจารณญาณในการ ชมนะฮะผมก็ต้องบอกก่อนว่าถึงได้ body ใหญ่นะครับแต่เครื่องที่ให้มาเนี่ยก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถือว่าวิ่งใช้ในเมืองนะฮะเป็นเครื่องขนาด 1.5 นะฮะอย่างที่จริงๆผมลืมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 เนาะให้แรงม้าประมาณ 114 แรงม้านะฮะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอาจจะ ไม่ได้ถึงประหยัดน้ำมันสักประมาณ 22 โลลิตรเหมือนพวกอีโก้คาร์แต่ สิ่งที่คุณได้คือในเรื่องของอำนวยความสะดวกกับออปชันที่เต็มมาขนาดนี้ผมเชื่อว่ามันก็จะลดหลั่นลงไปนะฮะแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนั่นเดี๋ยวยังไงผมฝากตัว MG5 ตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับดีครับ